สวัสดีครับอยู่กับผมบอย excavator นะครับนี่มาดูพี่คนขับหน่อยนะ ไอ้หนุ่มจากแผ่นดินใหญ่ หลิวกง <laughs> หลิวกงนะครับผมใหม่ปลายแดงเลยเนี่ย หลิวกงหลิวกงโอ้ยได้เห็นมาตัวจริงเนี่ยเนี่ย นี่เอาแฟนมาด้วยเหรอ แล้วนอนที่ไหนนะพี่ นอนที่ไหนอะพักพักที่รถเลยเหรอ
อยู่ที่บ้านถวายไง
อ๋อบ้านสวย
ปั๊มบ้านถวายอ่ะ
อ๋อ โอ้ใหม่ปลายแดง แล้วคนขับบอกราคาสองล้านหน่อยๆนะสองล้านครึ่งนะครับ เก้าสองศูนย์ E เครื่องคัมมินหนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะ น้ำหนักกี่ตันเนี่ยพี่เนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบเดียว
ยี่ยี่ยี่สิบเอ็ดตัน
แต่ดูตัวเล็กเนาะฐานฐานฐานเล็กเนาะ สอง สี่หกล้อละหกตัวเนี่ย ไม่ถึงเจ็ดเลยซ้ำนะ ประหยัดประหยัด <laughs> เราเลิกประหยัด โอ้ เดี๋ยวผมขอลองขับหน่อยนะพี่นะ
เอาเลยเอา
นะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ผมหน่อย โอ้ หลิวกง บุงกีก็ประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ เล็กหนาอยู่ เดี๋ยวจะลองขับหน่อยนะพี่คนขับเขา ถ่ายให้นะ น้ำหนักยี่สิบตัน เครื่องคอมมิน ปั๊มอะไรเนี่ยปั๊มเค ปั๊มเค อาจจะเคสามหรือมั้ง อ่าพี่ถ่ายเดี๋ยวผมลองขับหน่อยเดี๋ยวฝั่งนี้คนขับ <laughs> เดี๋ยวลองขับเลี้ยวกงเลยนะ โอ้ ค่าสองล้านครึ่งนี่น่าใช้อยู่นะเนี่ย ไว้อยู่
เดี๋ยวนี้เขาก็มีเนี่ยข้างบนอ่ะ
ตัวตัวกระทัดรัด ครับผม เป็นไงบ้างความรู้สึกขับคันนี้พี่
ดีอยู่
ไหนไปยืนเทียบกับรถไหน แล้ว วันหนึ่งเนี่ย สองร้อยลิตรเนี่ยหมดได้กี่ชั่วโมงคันนี้
ผมทำได้สองวัน
สองร้อยวันละวันละเท่าไหร่แปด
ประหยัดอยู่นะ วันละร้อยกว่า แต่มันถ้าเต็มที่เลยมันอยู่วันครึ่ง
อ๋อ ก็สองร้อยลิตรอยู่แล้วเราสิบสี่ได้ไหมสิบสามสิบสี่ได้ไหม
สี่ลิตร
โว้ สิบได้อยู่นะ สี่ชั่วโมง ประหยัดแล้วเนี่ยน่าใช้นะครับราคาสองล้านครึ่งใช่นะ
สองล้าน กว่า
สองล้านกว่าแต่ไม่รู้สองล้านเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่รู้ราคาแน่ชัดนะครับนะ แต่ก็น่าใช้อ่ะความเร็วก็โอเคเลย control เนี่ยทรงเดียวกับโคมาสุเลยนะฮะ จับง่ายเลย
ทำทำตรงเดียวคงคงคงมาสู่เลย
ใช่ใช่ทรงเดียวโคมาสุเลยแต่ตัวเล็กกว่ารู้สึกว่าตัวเล็กกว่า นะทรงดูกระทัดรัดนะดูเพรียวดีนะครับผม ดูข้างในหน่อยให้ เอฟ ซี ไปดูข้างในหน่อย นี่ ของเก๋งก็ไม่กว้างมากนะครับพอดี วิสัยทัศน์ในการมองก็โอเคอยู่นะ ปุ่มอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดนะครับ หลิวกงไอ้หนุ่มจากแผ่นดินใหญ่ นะครับ โอ้ มันได้เป็นไง โอเคพี่ขอบคุณมากทำงานต่อเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวไปก่อน เฮ้นี่ เอฟ ซี นะครับพี่คนขับหลิวกง
เปิดนั่งดูทุกวันอะผมอะ ช่องบอย
<laughs> ต้องบอย โอเคครับผมขอบคุณมาก